ครับวันนี้เป็นวันที่ บรรยากาศ เต็มไปด้วยน้ำนะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้ามายังไม่หยุดเลยครับตอนนี้ ยังตกพรำๆ ตลอด ตอนนี้ผมอยู่บนชั้นสามของอาคาร เลยถ่าย ภาพวิวข้างล่างมาให้ดูกัน ด้านหลังภูเขา ข้างหน้าภูเขานะครับ ฝนตกหมอก คุมไปหมดหมอกฝนคุมไปหมดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าล่านะครับ ฝนตกมากเหลือเกิน ไม่ได้ออกไปไหนครับฝนมันตก ทีแรกว่าจะไปลาไวหน่อยแต่วันนี้ฝนมันตกมันก็ ไปก็คงจะเปียกฝนนะครับ คงไม่มีอะไร น่าดูนะ เลยถ่าย วิดีโอ ให้ดูฝูง งัวฝูงควาย ที่เขามาเลี้ยงกัน ในสนามหญ้า ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา ข้างหลังวัวกับควายจะเป็นภูเขาครับ อากาศเย็น ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยถ่ายวิดีโอ มาลง YouTube ให้ดูสภาพอากาศของเช้าวันนี้ โอเคนะครับ สองนาทีแล้ว ขอจบลงเพียงเท่านี้จากผมลมสลาตัน อันดามัน สวัสดีครับไว้ไปทะเลเมื่อไหร่เราจะถ่ายมาให้ดูนะครับ วันนี้ดูบรรยากาศ ทุ่งนาวัวควายภูเขาไปก่อนพลางๆนะครับเพื่อน สวัสดีครับ